สวัสดีครับ สวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิลัยให้โชคทุกๆท่านครับ ช่วงแลงๆครับของวันที่ 19นะครับ ทางแอดวิไลครับ ได้เฮ็ดตัวเลขแนวทางนะครับของแอดวิไลเองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นชุดล่างนะครับเดี๋ยวมาฝากมาตอน FC ก่อนนะครับเอาชุดล่างไปก่อน ครับงวดที่ผ่านมาครับชุดล่างเฮาครับ เข้าตัวกลับครับเข้า 16นะครับแอดวิไลกันเน้นให้16นะครับถ้า FC ได้ติดตามชมคลิปก็คือสิรู้กันดีนะครับ ก็ขออภัยนะครับ เข้าตัวกลับนะครับ งวดนี้นะครับทางแอดวิไลได้คำนวณตัวเลขครับเป็นที่เรียบร้อย ชุดล่างครับประจำงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ แนวทางตัวเลขนะครับก็มารอติดตามกันว่า ทางแอดวิไลสิได้ตัวใดมาฝากมาตอนกันนะครับ ช่วงแรกของวันที่ 19ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่อง ทุกทุกท่านครับบ่ว่าสิเป็นชบาพารวยครับวิไลให้โชค ภูผาชาแนลครับ ครับมื้อนี้นะครับ ช่วงแรก ของวันที่ 19 ครับ ทางแอดวิไลนะครับ ก็ได้คำนวณตัวเลขแนวทางนะครับ มื้อนี้สิปล่อยชุดล่างก่อนนะครับให้ FC ได้ไป เบิ่งไปชมกันนะครับ ครับสิปล่อยเป็นชุดล่างไปสักก่อนนะครับให้
เอาตัวอย่างให้เพิ่นเบิ่งก่อน
FC ได้ไป หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นี่ครับเป็นตัวอย่างครับงวดที่ผ่านมานะครับ ทางแอดวิไล เด่นถือตัวครับ FC 16 แต่ว่าแนวทางมา ก็คือ 61 แล้วก็เลขวิ่งครับ วิ่ง 1 กับ 3ทางแอดวิไลก็เด่นไปที่ 1 นะครับ ก็ถือว่า โอเคนะครับมานะครับงวดนี้
หลักสิบกับหลักหน่วยมันสลับกันนิดหน่อย
สลับนิดหน่อยนะครับนี่ครับ สลับนิดนึง
เอางวดนี้คุณพ่อก็สิยืนหลักให้คือเก่าล่ะแต่ว่าคันงวดสิมามันผาดหลักสิบหลักหน่วยเนาะ
ครับ
มันยืนไว้อยู่เฮาก็มัดรวมเลยบัดค่ะ FC
แมนครับเอามาล่อลุ้นกันงวดนี้เดี๋ยวทางแอดมินไล่เขียนให้แป๊บหนึ่งนะครับ ปล่อยชุดล่างก่อนชุดบนเดี๋ยวล่อนะครับล่อ
ค่ะเอาชุดเต็มไปเลยนะคะ
ครับ
รอบนี้สีน้อยคู่หรือสีหลายคู่ก็มาเบิ่งนำกัน
ครับสิปล่อยเป็นชุดเต็มให้ก่อนคืองวดที่แล้วเดี๋ยวโค้งสุดท้ายจะมาวงให้คือเก่า นะครับ
แสดงความยินดีนำผู้โชคผู้หมานเด้อค่ะ FC ผู้ใดติดตามก็ได้ นะคะ บ่ว่าสิเป็นเลขคุณพ่อวิไลหรือว่าเลขเซียนต่างๆเนาะที่ทีมงานเฮาได้มา
แล้วก็ถือว่า พระเอกหลายงวดนี้
เข้าหลายแฮงค่ะ
ครับแล้วก็
บ่แม่นว่าเข้าส่วนมากเข้าเลขล่างเด้ค่ะบ่แม่นเข้าเลขบนเด้ส่วนมาก งวดที่แล้วนะคะเข้าเป็นเลขล่างหลายนะคะเนาะ อีกอย่างเซียนที่เฮาได้มากันส่วนมากก็สิบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ แต่ถามว่ามีเซียนที่เพิ่นให้มาร่วมมัดร่วมทั้งบนทั้งล่างบ่ก็มีคือกันนะคะ มันก็แล้วแต่สำนักที่เฮาสิได้มาเนาะ
ครับ <coughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
อ่ะใจเย็นๆค่ะ เบิ่งไปนำกันค่ะ FC อย่าใจร้อน
วิ่ง วิ่งก่อนนะครับ FC วิ่งไปที่ 9 กับ 1 1ยั่งได้ใช่ป่ะ 3หายเก้ามาแทน 3หลักสิบที่ยืนหลักสิบหลักหน่วยให้นำคือเก่า
วิ่ง9กับ1เอาคือบ่เขียนไว้เพิ่นแหน่ว่าล่างแหม
แมน
คือบ่เขียนล่างอย่างเดียวแต่ที่แรก
สิเขียนพี่ถ่ายพี่เดี๋ยวเขียนให้
เฮ็ดคลิปไปเถียงกันไปค่ะ FC พ่อกับลูก
อ้าว นี่คือ10นี่คือหลักสิบเด้อครับ FC ให้เข้าใจง่ายๆ10คือหลักสิบนะครับ เพราะว่าก็ถ้า FC คันเพิ่นฟังเข้าใจกับรู้ด้วยล่ะว่าคือสิปล่อยชุดล่างก่อนเดี๋ยวสิเขียนให้ใหม่อยู่ครับ หลักสิบมี1 3 9หลักสิบ1 3 9เด้อครับ
หลักสิบ139
ให้เป็นชุดเต็มไปก่อน หลักหน่วย งวดนี้สิเป็น4ตัวได้ใช่ป่ะ
หลัก
งวดที่ผ่านมา
หน่วยบ่ได้สามตัวบ่งวดที่แล้วได้สามตัว
แมน งวดที่แล้วได้3งวดนี้สิเป็น4นะครับหน่วย งวดนี้หลักหน่วยได้0 2 4 8
0 2
FC ปฏิมีถามว่า เอ้า คือหลายตัวแท้หลักหน่วย เอาง่ายๆคือ0 2 4 8มันตัดบ่ได้เลยใช่ป่ะ
ตัดบ่ได้
ตัดบ่ได้ มาได้ทุกตัว ก็บอกง่าย FC ว่าโอ้ยมันหลายตัวโพด ที่มานี่คือมันสิมาได้ทุกตัว0 2 4 8ตัดทิ่มบ่ได้มันเท่าไป
ตัดบ่ได้มีสิทธิ์ที่สิมา
ครับมา ตัดบ่ได้ แม่น
ก็เป็นธรรมดานะคะ แนวทางเนาะ FC เนาะมันก็งวดคำนวณตัดได้หน่อยได้หลาย มันก็แล้วแต่งวดนะคะงวดที่แล้วพ่อให้ชุดเต็มนี่หกเก้าคู่
เดี๋ยว
เก้าคู่ FC แต่ว่ารอบนี้มันเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็น่าสิเป็น12เนาะค่ะชุดเต็มเนาะ12 ตัว
9 4 98
98ตัดถิ่มโลดออกเหรอ
92ชุดเต็มเนาะ
<laughs>
<laughs> ชุดเต็ม90เดี๋ยวสิตัดให้นะแม่ มา14
เนาะ FC ออกแล้วเนาะค่ะเนาะตัดโลดนะคะ
ครับ
แต่ว่าก็ต้องเบิ่งคุณพ่อสิเน้นให้อยู่หรอกค่ะ แต่ว่าเฮาก็
18
บางคนก็สิว่าโอ้ยหลายโตนะคะ บางคนก็อยากได้ชุดเต็มนะคะเฮาก็เลยต้องลงชุดเต็มให้ก่อนนะคะสำหรับตัวเน้นก็คือต้องรอคัดรอหยังอีกนะคะเนาะแนวทางนะคะ
12 10
เบิ่งหลายๆสูตรใส่กัน สำหรับผู้ใดที่ว่าอยากได้ชุดเต็มของปู594เนาะ
34
รอเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิปล่อยให้ FC อยู่วันที่20นะคะมื้อนี้วันที่19นะคะ
3
ก็คือเจ้าบาทจะเดินทางวันที่20กับปูไปที่บึงโขงหลงเนาะไปปูอือลือคือเก่าค่ะ
8
กับน้องผู้ผานะคะ เพราะว่าน้องผู้ผาก็หยุดวันเสาร์นะคะ ตรงกับวันเสาร์นะคะ พอดีวันเกิดฉบาอีกวันที่20นะคะ20มกราคมนะคะ
ครบ18บ่
ครบ18
<laughs>
ครบสิ
สบาวันเกิดครบรอบมื้ออื่นคือวันเสาร์นะครับสิเดินทางไปที่ภูอือลือเพราะว่า
ค่ะ พอดีตรงกับวันเกิดพอดีเลยนะคะ
น้องภูผา ครับแล้วก็น้องภูผาเพิ่นได้เว้าแบบนี้ครับ FC เว้าว่าถ้าเลขบลาเขาบักลากะสิซื้อน้ำแดงไปถวายปู่นะครับต้องได้พาน้องไปครับ FC เพราะว่าแนวทางของน้องเขานะครับ
เอา บนล่างจังได
เอาเนี่ยข้าตะคุยกันข้าตะเว้าเทิงเขียนหลาย FC นี่แหละครับข้าเว้ากัน
ที่เขียนล่างอย่างเดียวเขียนล่างเต็มๆเลย
ข้าตะบอกกับสบานะครับ FC
บ่ค่ะ FC คุณพ่อวิไลมักให้ฉบาหายจักหน่อย
ครับเป็นล่างเด้อครับเอาล่างล่าง กระเทิงเขียนเทิงเว้าครับ
<laughs>
FC เลย ท่านไป
เห็นธรรมดานะคะ
บนล่าง
สีสันในการเฮ็ดคลิปเนาะซีเรียสหลายก็บ่ดีค่ะ
ครับ
FC
เอาครับเขียนแล้วสบาบัดนี้เดี๋ยว ให้ FC เพิ่นเบิ่งตัวเลขแนวทาง
เอาอันเก่าเทียบให้เพิ่นนำพอ
เทียบบ่เดี๋ยวสิเว้าเป็นหยังว่าคือให้ชุดเต็มคืองวดก่อนนะครับทางแอดวิไลก็ให้แบบนี้
ค่ะ
แล้วมือโค้งมือเน้นเดี๋ยวเขาสิมาวงกลม สิกลมให้เทิงวิ่งให้เทิงหลักแต่ละหลักนี่ตัวใดควรที่สิมาแห้งอ่ะนะ
บ่ต้องฮอดโค้งสุดท้ายคักดอกเอาอีกนั่น FC แต่ประมาณ
เอาโค้งใส่ร้อยบ่
2-3 มื้อซะให้เพิ่นโหลดไปให้เพิ่นได้ไปหาลอตเตอรี่
2-3 มือห่วยมันก็เป็น23พุ่นแล้ว2 3
มื้ออื่นโหลดแล้วซั่นน่ะ
เอาครับเดี๋ยวจังไดสิ บ่ให้ฮอดโค้งสุดท้ายเอาโค้งใส่ร้อยนี่แหละคือสบาว่านี่แหละเอาโค้งใส่ร้อยนี่แหละ
ค่ะ เอาไว้ๆแล้วเนาะ FC เนาะโดนไปหาซื้อลอตเตอรี่ยาก
ครับ สิมาว่า วิ่ง9กับ1สิเด่นตัวใด10 3 1 3 9นี่สิเด่นตัวใด หลักหน่วย 0 2 4 8 ชุดใดสิควรสิมา เดี๋ยวสิเด่นให้
ค่ะ
คือมื้อนี้เอาง่ายๆ จังบ่มีคอมเมนต์ว่า โอ้ยอยากได้ชุดเต็มเด้นะใช่ป่ะ
ค่ะ
เอาชุดเต็มไปให้ก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวก็สิมาเอาชุด
เน้นให้
เน้นให้ เอาง่ายๆ
อย่ามีดราม่าว่าโอ้คือหลายโตแท้สิว่าเด้ค่ะ FC
ครับ ให้เข้าใจคำว่าชุดเต็มนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
มันเพิ่มมาเพราะหยังเพราะว่าหลักหน่วยเฮานี่ เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็คืองวดที่แล้วก็ครับ026มันมีแค่3ตัวงวดนี้
ค่ะบางงวดหลักหน่วยของคุณพ่อเฮ็ดได้ฮอด5โตพู้นเด้อค่ะ FC
ครับ กับแมน5 มี
มันก็ มัน
3มี2มี
ค่ะ มันก็แล้วแต่งวดนะคะ
ครับ
FC เนาะว่าเราสิตัดได้บ่นะคะ
ครับ
FC ก็ให้เข้าใจนะคะ งวดน้อยงวดหลายก็เป็นธรรมดา แต่ว่าถ้าเพิ่นซื้อแต่ตัวเน้นเนาะงวดเมื่อกี้ก็สิเป็น6คู่ล่าง
แมนแค่นั้น
นะคะ แต่ว่างวดสิมาคุณพ่อได้ยินคุณพ่อเว้าไว้อยู่ว่าสิบ่เน้นให้หลายสิเอาคักๆเพราะว่ามันผ่านงวดวันที่17ไปแล้ว
แม่นมันเป็นเลขโยกวัน
ค่ะ
FC ก็เข้าใจโยกวันคือวันหยังเพราะว่าตามปกติแนวทางมันสิ
ออกทุกวันที่16เนาะ
ออกทุกวันที่16การโยกวันนี่มันเป็นปัญหา มันสิเป็นปัญหาหยังคือ1เลขกับรางวัลเอา
เฮาเบิ่งประกอบกับรางวัลเบิ่งหลายๆอย่าง
FC ผู้เข้าใจ แม่นเบิ่งทุกอย่างครับ FC บ่แม่นว่า เอ๊ะ เลขโยกวันมันสิออกตัวใดก็ออกตัวนั้นบ่ครับบ่แม่นครับ FC ให้เข้าใจ การโยกวันนี่วันมันก็ต้องเคลื่อนไปนำ
ค่ะ
มันเคลื่อนไปนำแล้วก็การคำนวณนี่ ก็คือมันก็ ต้องจับตัวเลขแนวทางให้ถูกทิศทาง ว่าตัวใดควรสิอยู่ควรสิไป ก็คือการโยกวันนี่เป็นปัญหากับนักคำนวณแนวทางที่สุด แล้ววันนี้จากงวดที่สิถึงนี่ก็คือ1 กุมภานี่ มีแต่เอากับเอา เพราะว่า ถ้าบ่มีการโยกวันเฮ็ดง่ายนักคำนวณเพิ่นก็เฮ็ดง่ายหนึ่งเพราะว่าเบิ่งเลขกับรางวัลแล้วก็เลข สูตรนั้นสูตรนี้มาใส่กันมันสิลงโตง่ายเฮ็ดง่าย ถ้าเลขโยกวันนี่ยากเลย
ค่ะ คำนวณก็ยากสิเดาใจถูกบ่ถูก
แม่น
บางเทื่อตัวเรามักบ่ออกก็มีค่ะ FC
ครับ
ออกตัวเราบ่มักก็มีนะคะ
คิดว่าโอ้ตัวนี้ละสิมาคักๆการโยกวันนี่ มันเป็นเลย เป็นปัญหา
ค่ะ
ก็เลยบอกให้
อ่ะ
FC คุณพ่อคุณแม่ให้เข้าใจตามนี้นะครับ
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็เก่งๆกันทั้งนั้นล่ะผู้เขามารับชมนี่มีแต่นักคำนวณทั้งนั้นนะคะเนาะ
แม่นครับเพิ่นก็เก่งคือกัน
ค่ะ สูตรไผสูตรมันค่ะ FC มีตรงกันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะแนวทางหลายๆสูตรหลายๆเซียนเบิ่งใส่กันค่ะ
ครับ
เอาไปเป็นแนวทาง
เรื่อง แนวทางนี่ใช่บ่าเรื่องแนวทางที่ชนกันนี่ ก็มีเดี๋ยวนี้น้อยลง
ค่ะ
เรื่องคอมเมนต์ว่าเลขมาจากสำนักนั้นสำนักนี้
คือตรงกันแน่
คือตรงกันแน่บานนี้ FC ก็เริ่มเข้าใจ
ค่ะ เพราะว่าเจ้าบ่าวได้แจ้ง FC ไปเนาะ ถ้าเกิดว่าเฮายกตัวอย่างเนาะ ถ้ามี100สำนักปุ๊บ
แม่น
แล้วเลขมันถือแค่สำนักเดียวอีก99สำนักเฮาสิเอามาเฮ็ดหยังแม่นบ่คะ FC
แม่นเขาเจ้าก็เซาคำนวณโลดแหล้ว
ค่ะ มันก็เลยว่า
99คนนั่นบ่มีความหมาย
แม่นบ่ถูกเด้ ถาเลขบ่ชนกัน
ครั้บ
ผู้ใดก็หาให้มันถูกเฮ็ดสูตรให้มันถูกมันก็ต้องมีชนกันเป็นธรรมดาเพราะว่าเลขมันออกบน
แม่น
คู่หนึ่งล่างคู่หนึ่ง
เอาจังซี่ซะบ่าพ่อสิบอกให้เข้าใจแบบง่ายๆ ก็คือเลขที่เอามาคำนวณนี่แค่เลขจักโต0ฮอด9ซะบ่ามีจักโตแค่นั้นเอาง่ายๆนี่คือจบเสี้ยนใดก็ตามเอา0ฮอด9นั่นล่ะ มาคำนวณ
แต่ว่า
แล้วสิบ่ให้ชนกันนี่
ยาก
ยากเอาง่ายๆเลย
ค่ะ แล้วเพิ่นก็
เลขแค่นั้นที่เอามาคำนวณ
ค่ะ
เสี้ยนใดก็ได้
อ่ะ FC เป็นแนวทางเนาะพูดคุยกันไป
ครับเอาครับธรรมดาอย่าไปซีเรียสนะครับเว้าให้กันฟังแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นนักคำนวณเก่งอยู่แล้วแล้วก็เลยอธิบายแบบผู้เพิ่นบ่เข้าใจง่ายๆ เอาเลขนี่ละ0ฮอด9นี่ละมาคำนวณเสี้ยนใด
อ่ะผู้ ค่ะผู้บ่คำนวณก็มีผู้เพิ่นบ่เข้าใจก็มีนะคะเพราะว่า
ครับแม่น
เฮาอ่านหลายๆคอมเมนต์เนาะเฮาพูดแบบว่าโดยส่วนรวมค่ะ
ครับ
ผู้เข้าใจก็มีนะคะ
ครับ
เป็นแนวทางไปนะคะเนาะแนวทางก็มีผิดมีถูกเป็นธรรมดา
ครับ เอาบ่เป็นหยัง งวดนี้มันหมานแล้วก็คิดว่าสิเข้าตัวตรงเลย
แต่ว่าน้องภูผาเพิ่นเว้าไว้แล้วเด้อค่ะ FC เพิ่นว่ารอบนี้สิไปเอามาให้ FC ได้เฮอีก ว่างวดที่แล้วเพิ่นว่าบักลานี่จะต้องลูบค้องให้แห้ง แล้วก็ต้องลูบแห้งๆมันจังสิเห็นตัวเลขชัดว่าซั่นเพิ่นว่านะคะ
อันบัดนี้เว้าความฝันน้องผู้ฝ่าย FC ฟังแหน่ตอน
เว้าแล้ว
บอกแล้วแมันบ่
ค่ะ
ครับเอา
เพราะว่าเพิ่นมาย้ำให้น้องอีก เพิ่นมาเป็นงูใหญ่ งูใหญ่ตัวทอหมอนคางดำคือลือบักใหญ่อันนี้จะบาบอกให้ FC ฟังแล้ว
ครับ
คือเพิ่นมาย้ำเลขให้น้องนะคะ
ครับ
อ่ะเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้ออ่ะขอลาไปก่อนค่ะ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ฝากตอนกันไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
รอให้คุณพ่อมาเน้นให้กันแล้วกันนะคะ
ครับสุขๆมันๆเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ